Noctigon K วัน ก็เป็นไฟฉายกึ่งกึ่งแบรนด์ custom นะครับ ยี่ห้อหนึ่งที่มีจำหน่ายนะครับ แต่ว่า Noctigon เองเท่าที่ผมทราบและผมมีอยู่ก็จะมีแค่ เอ็ม สี่สิบสาม นะครับ เอ็ม สี่สิบสาม Meteor นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมมี แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น Emisa นะครับ ซึ่งผมคิดว่า Emisa กับ Noctigon เนี่ยน่าจะเป็นไฟฉายแบรนด์เดียวกัน แต่ Noctigon เนี่ยจะเน้นไปทาง Searchlight Compact Searchlight หรือไฟที่แรงๆมากกว่านะครับ มากกว่าเป็น Everyday Carry หรือเป็นไฟแนวอื่นๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ สอง ที่ผมมีคือ Noctigon K วัน นะครับ ราคาจำหน่ายของไฟฉายตัวนี้อยู่ที่ สองพัน กลางๆนะครับ ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตัวไฟฉายเท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีสีดำกับตัวสีออกเทาๆ สีเงินนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสีเงิน ตัวนี้ซื้อจากต่างประเทศนะครับ หน้ากล่องก็จะมีชื่อรุ่นนะครับ โมเดล เค วัน นะครับ แอล อี ดี ก็เป็นเขียนว่าอะไรไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจนะ อ่านไม่ออกนะครับ ก็จะมีสี body เป็น marking อยู่ กล่องเป็นกล่องกระดาษสีน้ำตาลนะครับ ไม่มีอะไรมาให้เราสังเกตเห็นว่าเป็นรุ่นอะไรหรือเป็นหน้าตายังไงนะครับ เปิดมาข้างในมีอะไหล่มาให้ ซึ่งก็เป็น spare O-rings นะครับ ให้มาทั้งหมด สี่ วงด้วยกันนะครับ เป็นเส้นหนาสีแดง สอง วง เส้นบาง สอง วง แล้วก็ rubber boot spare นะครับ สีขาวขุ่น หนึ่ง เส้นนะครับ หนึ่ง ชิ้น สายคล้องมือนะครับ หรือ hand strap หรือว่า lanyard นะครับ สีดำหนึ่งอัน นอกจากนั้นก็จะมีซองนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ แบตเตอรี่ไม่ได้แถมมาให้ และคู่มือก็ไม่มีนะครับ แต่จากการที่ผมลองเล่นดูแล้วนะครับ มันเป็น Anduril ยู ไอ นะครับ ซองก็เป็นซองไนลอนสีดำ ซึ่งก็ผลิตจากไนลอนที่มีคุณภาพดีนะครับ หนามาก ฝาปิดนะครับ เป็น Velcro แล้วก็ Protect ส่วนหัวของไฟฉายนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลย ทั้งจากด้านข้างนะครับ เพราะว่าขอบมันสูงขึ้นมา จากด้านหน้าและด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างเองก็ไม่ Protect อะไรนะครับ เป็นแบบด้ามทะลุลงมาข้างล่าง ด้านหลังมี D-ring นะครับ Belt Loop Molle Loop ครบเลย เรามาดูกันที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ไฟฉายไม่ได้แถมแบตเตอรี่มาให้นะครับ ซึ่งไฟฉายรุ่นนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้นะครับ แต่หลักๆแล้วรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้กับแบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ซะมากกว่านะครับ โครงสร้างของไฟฉายผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ anodize สีต่างๆกันไป มีสีดำนะครับ สีเทามีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีออกเงินเงินด้านๆนะครับ ซึ่งก็สวยดี ผมก็พยายามที่จะเลือกไฟฉายที่ body ไม่ดำถ้าเกิดมีให้เลือก หรือว่าแสงไม่ขาวเสมอไปนะครับ ถ้ามีให้เลือก แม้กระทั่งแสงแดงแสงเขียวผมก็ยังซื้อนะครับ บางคนเขาอาจจะบอกว่าประโยชน์การใช้งานอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าผมมีไฟฉายแสงธรรมดาแสงขาวเยอะมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อไฟฉายแสงสีขาวอีกแล้วนะครับ ก็คือถ้ามีให้เลือกก็ซื้อสีอื่นไปเลย แม้กระทั่งอินฟราเรด ยู วี ผมก็ยังซื้อนะครับ ส่วนของ bezel นะครับของไฟฉายตัวนี้ก็ออกแบบมาผลิตด้วย stainless steel นะครับทำเป็นลักษณะวงแหวนเรียบธรรมดา ข้างในนะครับ มีกระจก tempered glass เคลือบ anti reflect coat หนาเลยนะครับ แล้วก็มี reflector เป็น smooth reflector ซึ่งก็ใสเคลียร์มากนะครับ reflector ก็จะเป็นแบบผิวที่เรียบมันวาวเลย แอล อี ดี ข้างในนะครับเป็น Osram นะครับ ขนาดไดโอดประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งมิลลิเมตรคูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งมิลลิเมตรผมจำไม่ได้ว่าชื่อรหัสมันชื่อ Osram อะไรนะครับ แต่ว่าก็เป็นแบบที่ Weltool ใช้แล้วก็บางยี่ห้อใช้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสายพุ่งไกลนะครับ hotspot เล็กเข้ม แสงเข้มมาก ๆ เลยตรงกลาง แล้วก็พุ่งไกลแน่นอน เพราะว่าไดโอดก็เล็กนะครับ emitter เล็ก reflector ก็กว้างเรียบแล้วก็ลึกนะครับ เป็นไฟฉายสายพุ่งโดยแท้นะครับ บริเวณด้านข้างหัว bezel นะครับ ก็จะมีร่องระบายความร้อนอยู่ ทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ลึกด้วยนะครับ สกู๊ปเนื้ออลูมิเนียมออกเพื่อสร้างลวดลายนะครับ ที่สวยงามลดน้ำหนักความหนา แล้วก็ช่วยในเรื่องของการวางไม่ให้มันหมุนกลิ้งนะครับ ขณะที่วางบนพื้นที่ลาดเอียงนะครับ สังเกตดูว่าตัวไฟฉายก็จะหยุดนิ่งมันไม่หมุน ไม่หมุนไปเยอะนักนะครับ ส่วนของคอไฟฉายก็ทำลักษณะเป็นทรง funnel หรือทรงกรวยนะครับ ลดขนาดลงมาเพื่อลดน้ำหนักความหนา ซึ่งโคมด้านในก็เป็นอลูมิเนียมซึ่งมีน้ำหนักมากอยู่แล้วนะครับ คุณภาพดีอยู่แล้ว ผิวของงานก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยมากๆนะครับ สะอาดแล้วก็เนียนมากๆเลย เก็บงานดีมากเลยนะครับ จะออกแบบด้านๆหน่อยเป็นผิวซาตินนะครับ กึ่งกึ่ง metallic นิดๆนะครับ งานเรียบร้อยดีนะครับ สองพัน กลางค่อนไปทางปลาย สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย บาทประมาณนั้นนะครับ ด้านข้างของตัว ปุ่มนะครับสวิตช์ก็จะมีร่องระบายความร้อนอยู่อีก ตรงนี้เป็นจุดที่มี circuit board หรือว่าเป็นวงจรควบคุมนะครับ อยู่บริเวณคอไฟฉาย แล้วก็ <coughs> ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็นโดมสีขาวขุ่น ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น indicator บอกระดับพลังงาน แล้วก็สถานะการใช้งานด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมี bezel stainless steel ล้อมรอบปุ่ม ซึ่งปุ่มเองก็จะอยู่นูนเหนือขอบ bezel ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ สามารถที่จะสัมผัสกดนะครับ พบเจอในที่มืดหรือว่าสามารถจะคลำดูโดยที่ไม่ต้องก้มดูนะครับ สัมผัสเจอได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ ตัวนี้ผมซื้อจากต่างประเทศนะครับ ไม่ได้ซื้อแบบผ่านใครที่ที่เป็นพ่อค้าเป็นตัวแทนไม่ใช่นะครับ ก็คือแบบซื้อฝากฝากกันซื้อฝากฝากกันสั่งอะไรประมาณนี้นะครับ ราคาก็ประมาณนี้ในช่วงนี้ที่ผ่านมานะครับ ส่วนของ Knurling นะครับ body ก็จะทำลักษณะเป็น Diamond Cut นะครับ งานถือว่าทำได้ละเอียดเนียนมากๆเลยนะครับ สวยนะครับ เก็บงานดีมาก แล้วก็ร่องท้ายก็จะมีร่องบนล่าง ตรงนี้ก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นช่องใส่ pocket clip อะไรหรอก แต่ว่าเขาก็ออกแบบมาเผื่อไว้ว่าถ้ามันมี แต่จริงๆ คือมันใส่ไม่ได้นะครับ เพราะมันบางไปนะครับ เล็ก มันต้องเป็นช่องกว้าง แล้วไฟฉายแบบนี้ใช้ pocket clip ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะพกยังไงนะครับ เพราะหัวมันใหญ่มากนะครับ เวลาเหน็บก็น้ำหนักก็เยอะแล้วก็ยาว ซึ่งตัวนี้จริงๆ ก็คือออกแบบมาเป็น searchlight นะครับ แน่ๆนะครับ เป็น searchlight compact หรือว่าเป็น searchlight นี่แหละ แต่ว่าเน้นไปทางพุ่งนะครับมากกว่า ฝาท้ายก็ทำ knurling เพื่อจับหมุนเปิดฝาออกมานะครับ ให้เราจับหมุนง่ายขึ้น แล้วก็ตรงท้ายก็จะมีชื่อยี่ห้อนะครับ Noctigon K วัน ก็คือเป็นชื่อรุ่น แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีรูสำหรับใส่สายคล้องนะครับ อยู่บริเวณมุมตรงนี้นะครับหนึ่งรู คราวนี้เราลองแกะมาดูข้างในบ้างนะครับ ก่อนเราจะข้ามไป ยู ไอ โดยที่ไม่มีคู่มือนะครับ เราลองหมุนหัวออกมานะครับ เราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกัน ข้างในจะมีสปริงโหลดขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็น contact ที่มีคุณภาพ แล้วก็ชุบทองเหลืองสีทองไว้เพื่อป้องกันการกัดกร่อนและการเกิดสนิมนะครับ ส่วนเกลียวหัวก็จะเป็นเกลียว square นะครับ มีการหล่อลื่นและ O-ring เป็นสีแดงนะครับ contact ก็เป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะมี ยู เอส บี Type C นะครับให้มาด้วย ซึ่งตะกี้ในแพ็ค มีหรือเปล่า ยู เอส บี Type C ไม่ชัวร์นะครับ หรือว่ามันมีแต่ผมเอาออกไปแล้วนะจำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ก็ไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหานะ เพราะจริงๆ คือผมสามารถที่จะเอา ยู เอส บี Type C อันอื่นมาเสียบก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสามารถเสียบชาร์จกับตัวด้ามได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของเกลียวก็สามารถป้องกันไอพอร์ตตรงนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยที่ไม่มีปัญหาแบบว่าเเราชาร์จเข้าไปแล้วแล้วก็เกิด จุกยางหลุดอะไรอย่างเงี้ยลืมปิดมันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องแกะออกมาแล้วก็ชาร์จ คิดว่าเวลาชาร์จน่าจะมีไฟขึ้นบริเวณรอบๆตรงนี้ด้วยนะครับ คิดว่านะผมคิดเอาเองหรือว่าตรงพอร์ตนี้นะไม่แน่ใจ ระดับการป้องกันก็น่าจะเป็น ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ คือ ไอ พี เอ็กซ์ แปด เกลียวแน่น firm ดีมากๆนะครับ ส่วนท้ายนะครับ เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ทางท้ายด้วยการขันฝาท้ายออกมานะครับ ท้ายเองก็มีสปริงโหลดเหมือนกันเป็นทองสีทองเหมือนกัน แล้วก็เกลียวท้ายเป็น square เหมือนกันมี O-ring ติดตั้งมาแล้ว แล้วแบตเตอรี่ที่ใช้งานในไฟฉายตัวนี้ก็คือเป็นหลักๆก็คือเป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ จะหัวแบนหรือหัวนูนก็ได้นะครับ แต่แนะนำเป็นหัวนูนแล้วมีวงจรจะดีมากนะครับ มันจะปลอดภัยกับการใช้งานมากกว่า ซึ่งตรงนี้ผมทดสอบโดยใช้ Acebeam สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ขนาด ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ ใส่เข้าไปก็จะเห็นว่าตัวแบตเตอรี่ยาวกว่านิดหน่อย แต่ว่าเรากดเนี่ย มันจะมีช่วงยุบตัวซึ่งก็โอเคนะ ถ้าแบตที่ยาวกว่านี้อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ หรือถ้าเป็นแบตหัวแบนก็จะใช้งานง่ายนะครับ ทันทีที่เราหมุนฝากลับเข้าไปนะครับ จะมีไฟติดขึ้นบริเวณปุ่มกดนะครับ ซึ่งเป็นปุ่มควบคุมทั้งเปิดปิดและปรับโหมดต่างๆ หรือว่าเข้ากรุ๊ปโหมดต่างๆนะครับ ทันทีที่contact มันแตะก็จะมีไฟสีเขียวกระพริบขึ้นมาสำหรับ User Interface หรือ ยู ไอ นะครับ ในไฟฉายตัวนี้ก็คือเป็น Anduril นะครับ ซึ่งก็บางคนอาจจะไม่คุ้นเคยเลยกับ ยู ไอ แบบนี้นะครับ ผมก็ไม่คุ้นหรอก แล้วผมก็ไม่ชอบด้วยโคตรเกลียด Anduril แต่ผมรีวิวไฟฉาย Anduril มาหลายยี่ห้อหลายรุ่นมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ดูคู่มือก็เหมือนจะจำได้แล้วนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง การเปิดปิดไฟฉายรุ่นนี้นะครับ ไฟฉายรุ่นนี้มีโหมดเปิดปิด โหมดเปลี่ยนกระพริบ โหมดเพิ่มแสงลดแสง แล้วก็โหมด ยู ไอ ต่างๆ เยอะแยะมากมาย การเปิดปิดไฟฉายก็ทำการ tap switch หรือว่ากดลงไปนะครับ คลิกนั่นแหละนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาขณะที่ไฟเปิดใช้งานจะมีไฟติดอยู่ที่ปุ่มนะครับ เป็นแสงสีเขียว ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะคู่มือไม่ได้บอกนะครับ ว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่เหลือน้อยนะครับ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าไฟกระพริบเป็นสีส้มๆ ผสมสีเขียว ถ้าเราเปิดแสงแรงมากๆนะครับ แต่ถ้าเราเปิดแรงขึ้นอีกก็อาจจะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นแดง เป็นส้ม เป็นอะไรเงี้ยนะครับ แบบนี้นะครับ คือการใช้งานแค่คลิกเปิดนะครับ คลิกหนึ่งครั้งเปิด คลิกอีกครั้งปิดนะครับ แค่นี้เลยนะครับ แสงจะมี memory จดจำนะครับ โหมดล่าสุดที่ใช้งานคือถ้าเราเปิดแสงที่แรงไว้นะครับ ปิดไปเปิดมาก็จะเปิดไปที่ระดับเดิมที่เราเลือกใช้งานล่าสุดไว้นะครับ โดยแสงจะมีpattern ก็คือค่อนข้างที่จะเป็นแสงที่มีhotspot เข้มมากๆเลยนะครับ แต่ใกล้ๆจะเห็นว่ามีdark spot ตรงกลาง เพราะว่า reflector เรียบแล้วก็ แอล อี ดี มันเล็กนะครับ มันออกแบบมาให้ส่องไกลหน่อย แต่ใกล้อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีปัญหา แต่ก็ไม่เป็นประเด็นมากนะครับ เพราะว่ามันเป็น physical ของมันนะ เป็นหลักวิทยาศาสตร์ ไกลออกไปก็จะดีกว่านะครับ การเพิ่มความสว่างนะครับของไฟฉายรุ่นนี้หลังจากที่เราเปิดมาแล้วนะครับ เราต้องการเพิ่มความสว่างก็เพียงแต่กดสวิตช์ลงไปแล้วกดค้างไว้สักครู่หนึ่งนะครับ แสงจะเพิ่มไปที่ความสว่างสูงสุด แล้วจะ blink ทีหนึ่งบอกว่ามันถึงสูงสุดแล้ว แล้วจะลดก็คือ tap สวิตช์อีกทีหนึ่งนะครับ แสงก็จะหรี่ความสว่างลง นี่คือเป็นการปรับระดับความสว่างแบบ dim up down นะครับ คือ ceiling to floor คือจากเพดานสู่พื้นนะครับ เบาแรงนะครับ นี่เป็นโหมดปกตินะครับ เราจะเข้าโหมด moonlight หรือโหมดเบามากนะครับ จังหวะที่เราเปิดปกติมันจะจำใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยากจะเปิดแบบเริ่มจากเบาสุดเลยนะครับ ก็คือกดสวิตช์ค้างตอนที่ไฟปิดอยู่นะครับ ดูนะ พอไฟติดปุ๊บก็ปล่อยมือเลย ก็จะเป็นโหมด moon ซึ่งก็เบามากๆนะครับ ศูนย์จุดห้า ลูเมนหรือว่าประมาณหนึ่งลูเมนเท่านั้นนะครับ แล้วไฟเองก็ยังสามารถที่จะจดจำโหมดแสงล่าสุดที่ใช้งานได้ด้วยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันอีกนะครับว่านอกจากจะปรับแสงสว่างเพิ่มขึ้นด้วยการกดโฮค้างสูง กดโฮค้างอีกทีต่ำ แล้วมี mem แล้วจะมีอะไรอีกบ้างนะครับ Double click from off นะครับ สองคลิกนะครับ ดูนะครับ คลิกคลิกนะ ไฟก็จะไปที่ maximum ทันที Double click อีกทีก็จะเป็นการกลับมาที่ระดับล่าสุดที่ใช้งานนะครับ เมื่อเราเปิดแล้วสมมุติถ้าผมเปิดไปที่ระดับไม่ค่อยแรงมาก แล้วกด Double click from on นะครับ ที่ระดับไม่สูงนะครับ มันจะแรงแล้ว double click อีกทีก็จะกลับมาที่ระดับล่าสุดที่ใช้ แต่ถ้าเกิดจาก off นะครับ double click เลยก็จะไป max เลยนะครับ ทันทีที่เราเปิดไฟขึ้นมานะครับ คลิกคลิกก็จะไป max เลยนะครับ แต่มันจะไม่ mem นะครับ เพราะว่ามันเป็นการเรียก Turbo หรือว่า max เนี่ยแบบชั่วคราว ความสว่างสูงสุดผมไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะครับ เพราะในคู่มือไม่มีผมไม่ทราบ แต่ว่าเดาว่าน่าจะประมาณสัก พันห้าร้อย พันแปดร้อย ลูเมนไหมนะครับ ไม่แน่ใจเพราะว่าแสงแรงสุดก็เข้มอยู่นะครับ แรงแล้วเป็นแสงสีขาวด้วยตัวนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามี natural white หรือเป็น warm light ให้ใช้ไหมนะครับ สาม คลิกก็เป็นการเช็คแบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง from off นะครับ triple click หรือ สาม คลิกนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็จะเป็นการ blink นะครับ บอกระดับพลังงานเป็น volt นะครับ voltage หรือจะเป็นการปรับเขาเรียกว่าเป็นปรับเซ็นเซอร์ความร้อนอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่ได้ใช้นะครับพวกนี้นะครับ สี่ คลิกนะครับก็จะเป็น lock out นะครับ คือไฟผมเปิดระดับสูงไว้หรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราปิดไฟอยู่แล้วเรากด สี่ คลิกนะ สี่ คลิกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไฟจะ blink ขึ้นมา หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วคราวนี้ทุกครั้งที่เราสัมผัสสวิตช์ค้างไว้เนี่ย ไฟจะติดขึ้นมาที่ระดับต่ำมากๆ ซึ่งระดับนี้เป็นการบอกให้เราทราบว่าไฟฉายมีแบตเตอรี่บรรจุอยู่ มีพลังงานเหลืออยู่นะครับ ไม่ได้เสีย ไม่ได้แบตหมด แต่ว่ามันอยู่ในโหมดล็อกนะครับ ทันทีที่เราสัมผัสสวิตช์นะครับ ไฟที่สวิตช์จะติดขึ้นมาเป็นสีเขียว แล้วก็ไฟด้านหน้าจะเปิดติดขึ้นมาเป็นระดับแสงที่เบามากๆนะครับ เป็น momentary เท่านั้นนะครับ ปล่อยมือเมื่อไหร่ไฟดับเมื่อนั้นนะครับ การจะออกจากโหมดนี้ได้นะครับ โหมด lock out แบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือต้องกดนะครับ four click นะครับ หรือว่ากด tap นะครับ สี่ ครั้ง ระหว่างที่ล็อกอยู่นะครับ ไฟสวิตช์ที่ปุ่มนะครับ จะ blink นะครับ เป็นสีต่างๆนะครับ เป็นสีน้ำเงิน เป็นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กระพริบ blink เป็นจังหวะนะครับ เขียวอมเหลืองอะไรเงี้ยของเขานะครับ ให้เราทราบว่าเนี่ยมันล็อกอยู่นะครับ ไม่ได้ไฟเสียหรือไฟหมดนะครับ ซึ่งไฟ auxiliary ตรงสวิตช์เนี่ยมีหลายสีมากเลย น้ำเงินฟ้าอะไรเยอะแยะสวยนะครับ จะออกก็คือกด สี่ คลิกนะครับ From electronic lockout นะครับ lock เอ่อ unlock นะครับ ก็กดสี่คลิกเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไฟจะ blink ขึ้นมาข้างหน้า คราวนี้ไฟก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ห้า คลิกนะครับ from off ก็จะเป็น momentary tactical นะครับ ซึ่งโหมดนี้นะครับ ผมแนะนำให้เปิดความสว่างสูงๆไว้หน่อยนะครับ เราอยากใช้แสงสว่างประมาณไหน ก็เปิดให้สูงเลยแล้วกดนะครับ ห้า คลิก from off นะครับ five click from off นะครับ tactical tactical momentary on นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไฟก็จะ blink ด้านหน้าเหมือนกัน แล้วไฟก็จะเข้าสู่โหมด momentary on นะครับ แรงตามที่เราต้องการตั้งไว้ล่าสุดนะครับ สมมติถ้าผมตั้งไว้เบา สัมผัสสวิตช์ก็เป็นเบานะครับ แต่ถ้าตั้งไว้แรงหน่อยครับ สัมผัสสวิตช์ก็จะเป็นแรงนะครับ ปล่อยสวิตช์เมื่อไหร่ก็จะดับลงลงเมื่อนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นโหมดยุทธวิธีหรือโหมดเปิดชั่วคราวนะครับ เท่านั้นไม่มีการเปิดค้าง การออกจากโหมดนี้นะครับ ซึ่งไฟก็จะเป็นสวิตช์ไฟที่ติดอยู่เงี้ยตลอดนะครับ ให้เราทราบว่าตอนนี้นะครับที่เราสัมผัสสวิตช์แล้วไฟก็จะขึ้นว่าตอนนี้นะครับเป็นการเข้าโหมดยุทธวิธีนะครับ ติดตลอด สักพักหนึ่งมันจะดับนะครับ แต่อีกก็จะติดอีกให้เป็นให้เราเห็นว่าสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้เวลาเราอยู่ในที่มืดๆนะครับ ไม่ต้องมาหมุนคลำอยู่ ซึ่งก็ดีนะ แต่ไม่ได้ติดตลอดจนน่ารำคาญ หรือว่าเป็นการเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นในที่มืดนะครับ คือเราเห็นอยู่คนเดียวแหละนะครับแป๊บหนึ่งก็จะดับลงถ้าไม่กด การจะออกจากโหมดนี้นะครับ ยกเลิกก็คือเป็นการถอดแบตเตอรี่ออก หรือเป็นการ disconnect ด้วยการคลายหัวหรือคลายฝาท้ายนะครับ ตัดไฟออกแล้วกลับเข้ามาใหม่นะครับ คราวนี้โหมด momentary ก็จะหายไปแล้วนะครับ tactical momentary on หายไปแล้วนะครับหกคลิกเป็นการเปิดปิด Muggle Mode นะครับ ซึ่ง Muggle Mode เนี่ยจะเป็นโหมดที่เรียกว่าสำหรับผู้ใช้ที่ไม่ต้องการ ยู ไอ ซับซ้อนนะครับ อย่างเช่นโหมด Turbo โหมด Strobe อะไรเงี้ยไม่มีตัดออก โหมดที่เป็นอันตรายหรือโหมดที่ยุ่งยากนะครับ ตัดออกนะครับ มันก็จะมีการแสดงค่านะครับ ให้เราสังเกตเห็นต่างกันไปจากปกติ ปกติเวลาเราเปิดไฟเนี่ย ถ้าปรับความสว่างสูงหน่อยนะครับ สังเกตดูเวลาผมกดคลิกนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาทันทีนะครับ ดูนะครับ กดปุ๊บติดปั๊บใช่ไหมครับ ที่ระดับความสว่างอะไรก็ตามนะครับ แต่ถ้าผมเปิด Muggle Mode ด้วยการคลิก หก คลิกนะครับ from off นะครับ six clicks from off to Muggle Mode นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไฟจะ blink ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ คราวนี้ Muggle Mode จะไม่มีนะครับโหมด Turbo แล้ว ปกติคือกด Double Click จะไป Turbo from off เลยใช่ไหมนี่ไม่มีนะครับ ไฟก็จะเป็นไม่มีแล้วนะครับ ตัดโหมด Turbo ซึ่งเป็นอันตรายออก แล้วก็ไฟ Muggle Mode นะครับ จะมีลักษณะของแสงที่ต่างจากโหมดธรรมดานะครับ โหมด Turbo ไม่มี โหมดแรงสุดไม่มีนะครับ โหมดนี้นะครับจะแสดงให้เราเห็นนะครับ เมื่อเราเปิดไฟนะครับ เวลาเราคลิกเปิดไฟเนี่ย ไฟจะติดขึ้นมาที่จังหวะเบาก่อนแล้วก็เร่งไปที่แรงเหมือนกับสองจังหวะนะครับ สังเกตไฟดูเวลาผมเปิดนะครับ โหมดปกติเวลากดเปิดมันติดเลยนะครับ แต่นี้มันดูนะครับ เห็นไหมครับ ไฟมันจะเบาก่อนแล้วแรงนะครับ ดูสวิตช์นะ ผมกดจังหวะเดียวแหละ ดูนะ เห็นไหมครับ นี่เป็นการบอกให้เราทราบว่าไฟอยู่ในโหมด Muggle นะครับ ซึ่งเป็นโหมดผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ สังเกตได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยดูนะครับ เห็นไหมครับ เบาก่อนแล้วแรงนะครับ แต่ว่าก็ยังใช้โหมดรีโหมด moonlight อะไรได้อยู่ หรี่แสงอะไรได้อยู่ปกติเลยนะครับ แต่ว่าเรียกเทอร์โบด้วยการ double click ไม่ได้นะ เพราะมันอันตรายนะครับ การออกจากโหมด Muggle นี้ก็กด หก คลิกเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ blink คราวนี้โหมดไฟก็จะติดขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่มีการเบาก่อนแล้วแรงแล้ว แล้วก็กด double click from off นะครับ ก็จะเป็นเทอร์โบหรือว่าเราเปิดอยู่ที่ระดับอะไรก็ตามแล้วจะเข้าเทอร์โบด้วยการ double click นะครับ ก็มีแล้วนะครับ Muggle จะไม่มีโหมดนี้นะครับ ถ้าเราจะเปิดใช้ Muggle ด้วยการกด หก คลิกอยู่ จะใช้เทอร์โบก็ต้องปิด Muggle Mode นะครับ โหมดผู้ใช้งานทั่วๆไปใช้งานง่ายๆ เช่นเด็ก คนแก่ผู้หญิงหรือใครที่ไม่ต้องการโหมดอะไรซับซ้อน คราวนี้ เจ็ด คลิกจะเป็นการเปิดปิด auxiliary light คือ auxiliary ตรงนี้จะเป็น auxiliary ที่ปุ่มนะครับ สังเกตดูว่าปุ่มจะไม่มีไฟขึ้นนะครับ นะครับ ดูนะ มืดนะครับ ไม่มีไฟขึ้น ผมจะเปิดเรียกใช้ฟังก์ชันให้ให้ปุ่มนี้มีไฟติดขึ้นมาเป็นไฟสีเขียวอ่อนๆ ไฟสีเขียวเข้ม แล้วก็ไฟสีเขียวกระพริบดับดับติดติดแล้วก็ปิดนะครับ มันมี สี่ แบบ การเรียกฟังก์ชันนี้คือการกด เจ็ด คลิกที่สวิตช์เมื่อไฟปิดอยู่นะ from off นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไฟจะ blink ขึ้นมาเหมือนกัน แล้วคราวนี้ที่สวิตช์นะครับ มันจะมีไฟสีเขียวติดขึ้นมาแต่เบามากนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ให้เราทราบว่าสวิตช์อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ตัวไฟเองพร้อมใช้งานตลอดเวลานะครับ เบาๆนะ สังเกตดูนะครับ จะค่อนข้างเบา นี่เป็นไฟ auxiliary ที่สวิตช์ติดนะครับ ให้เห็น คือบางทีมืดๆก็จะเห็นนะ แต่ถ้าสว่างก็จะไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยกินแบตนะครับ จริงๆไฟนี้จะกินแบตน้อยมาก แต่ว่าก็ให้เราง่ายเวลามืดๆ ไม่ต้องมาคลำหาสวิตช์อยู่ ก็คือเห็นเลยว่าไฟสวิตช์มันติดอยู่ตลอดนะ แต่เบา ผมจะเร่งให้สวิตช์นี้เห็นชัดขึ้นอีกก็ เจ็ด คลิกเหมือนเดิมนะครับ from off นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ blink ขึ้นมาแล้วคราวนี้ไฟสวิตช์ก็จะติดเป็นสีเขียวสว่างมากนะครับ ติดตลอดติดค้างเลยนะครับ แต่ผมไม่ชอบบางทีมันสว่างไปกลัวเปลืองแบตนะครับ ไม่อยากแสดงเยอะ ก็ให้มันติดเป็นจังหวะให้มันเต้นก็ได้ ก็กด เจ็ด คลิกเหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด blink เหมือนกัน แล้วคราวนี้ไฟก็จะเต้นเป็นจังหวะแล้วนะครับ เหมือนชีพจรนะครับ ตึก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 เหมือนหัวใจนะครับ เป็น pulse นะ เบาบ้างแรงบ้างสลับกันไป บางทีก็ดีนะครับ บางคนก็ชอบ บางคนก็รำคาญ ก็อยากจะปิดไปเลย ทำยังไง ก็กด เจ็ด คลิกเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไฟก็จะ blink นะคราวนี้สวิตช์ก็จะดับไปถาวรแล้ว ไม่มีไฟขึ้นทั้งเบาทั้งแรงทั้งทั้ง pulse เลย auxiliary นะครับ ใน Anduril บางรุ่นก็จะเป็น auxiliary ด้านหน้าเลนส์นะครับ มีหลาย ๆ หลอด มีหลาย ๆ สี บางรุ่นก็จะที่สวิตช์บางรุ่นก็ทั้งสวิตช์แล้วก็ทั้งไฟด้านหน้านะครับ ก็แล้วแต่เขาออกแบบนะครับ นี่ก็เป็น เจ็ด คลิก คราวนี้จะมีโหมด strobe พิเศษนะครับ แล้วก็โหมดปรับความสว่างแสงแบบ step นะครับ เราจะสังเกตว่าไฟรุ่นนี้จะมีการปรับความสว่างแสงแบบ dim up dim down หรือค่อยๆหรี่ขึ้นหรือลงนะครับ ตามความต้องการใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับ แต่บางคนเขาไม่ชอบเพราะว่ามันละเอียดไปมันช้านะครับ ก็คือการปรับระดับความสว่างเป็น step นะครับทำได้ด้วยการเปิดไฟขึ้นมาก่อนนะครับ ตอนไฟเปิดนะครับ แล้วกด triple click นะครับสามคลิก หนึ่ง สอง สาม เร็วๆ ไฟจะ blink ขึ้นมา คราวนี้ระดับความสว่างจะไม่ปรับเป็น step แล้ว เออเป็น smooth แล้วนะครับ เป็น dim แล้ว มันจะปรับเป็น step นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นจังหวะ เป็นขั้นขั้นให้เราเห็นชัดเจนนะครับ อาจจะมี ห้าหก ระดับแล้วก็สุดเราจะ blink นะครับ นะครับ บางคนไม่ชอบแบบ smooth นะครับ ชอบเป็น step มันแบ่งจังหวะแบ่งระดับง่ายกว่าอยากรู้ว่าสุดหรือยังอะไรแบบนี้นะ เพราะปรับแบบ smooth มันช้า แต่บางคนก็ชอบแบบ smooth เพราะว่ามันละเอียดดีนะครับ มันสบายตาอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่จะกลับไปโหมด smooth ก็ไฟเปิดอยู่ก็กด triple click เหมือนกัน สาม คลิกนะครับ หนึ่ง สอง สาม blink คราวนี้ไฟก็จะกลับเข้าสู่ dim นะครับ smooth ceiling to floor แล้วนะครับ แบบนี้ คราวนี้โหมด strobe พิเศษนะครับ โหมด strobe พิเศษรุ่นนี้กดยังไงล่ะ Anduril นะครับ กดคล้ายๆกันเหมือนเหมือนกันหมด วิธีกด strobe นะครับ จะเข้ายากนิดนึง คือ strobe ของ Anduril เนี่ยจะใช้วิธีกดก็คือกดไฟปิดอยู่นะครับ กดคลิก คลิก แล้วครั้งที่ สาม กด hold นะครับ คือกด สาม ครั้งด้วยกันนะครับ สาม ครั้งที่สัมผัสสวิตช์แต่ว่าครั้งที่ สาม เนี่ย แทนที่จะเป็นคลิกแล้วปล่อยมือให้กดค้างไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ครั้งนะครับ one two three hold นะครับ ครั้งที่ in the three times you just hold the button นะครับ หนึ่ง สอง สาม กดค้าง แล้วไฟจะเข้าสู่ strobe ทันทีเราถึงจะปล่อยมือได้ การปรับความสว่างก็คือการกดค้างเพิ่มลดเหมือนกับโหมดไฟปกติเลย แล้วก็ตัวโหมด strobe เองจะมีทั้งหมด ห้า แบบนะครับ จะมีอันแรกเป็น candlelight นะครับ แล้วก็จะมาเป็นถ้าจำไม่ผิดจะเป็น ปาร์ตี้มั้งหรือยังไงนี่แหละนะครับ แล้วก็จะไปเป็น bicycle เป็น tactical นะครับเอ่อ party tactical แล้วก็มาเป็น lightning storm หรือเป็นอะไรนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นดู เพิ่มความสว่าง ปรับจังหวะความถี่ได้ แล้วก็โหมด strobe จะจำอยู่โหมด หนึ่ง ใน ห้า ที่เราเลือกล่าสุดที่ใช้งานนะครับ เรามาลองดูกันเลย วิธีกดเข้า strobe คือไฟปิดอยู่นะครับ กดคลิก คลิก โฮครั้งที่ สาม แล้วไฟจะเข้า strobe ทันทีนะครับ ลองดูนะครับ คลิก คลิก โฮนะครับ เข้าแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะดูไม่ค่อยออกหรอกนะครับ เพราะว่าแสงมันจะเป็นนี่เป็นโหมด candlelight นะครับ มันจะจำลองการเกิดเอฟเฟกต์ของแสงเทียนนะครับ เวลาเทียนโดนลมพัดนะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูนะครับ มันจะแบบเบาๆแรงๆของมันเองนะครับ ในนี้มันจะสว่างไปหน่อย ถ้าใส่พวกโคมเทียนอาจจะเห็นชัดนะครับ เบาๆแรงๆเหมือนโดนลมพัดเห็นไหมฮะ มันจะวาบๆหน่อยอะบอกไม่ถูกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีโคมเทียนก็จะดีมากเลยนะ ดูอย่างเงี้ยเห็นชัดเวลาเราหลีๆอะนะครับ ไฟจะแบบเหมือนเบาๆแรงๆ ไม่เป็นจังหวะของเขาอะนะครับ หรี่ได้นะครับ เหมือนเทียนใหญ่เทียนเล็กได้นะครับ ผมชอบโหมดนี้มากเลยนะครับ ถ้ามีโคมเทียนก็จะสวย โหมดต่อไปถ้าเราจะเข้านะครับ ข้ามไปก็คือ double click นะครับ เมื่อเข้า strobe แล้วเนี่ยเป็น candle light นะครับ คลิกคลิกอ่าคราวนี้จะเข้าโหมดอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะเป็นโหมด bicycle flash นะครับ เป็นโหมดกระพริบจักรยานนะครับ คิดว่านะครับ มันเต้นเต้นคล้ายๆหัวใจหรือไงไม่รู้นะครับ ตุบๆนะครับ เห็นไหมฮะ เพิ่มความสว่างลดความสว่างได้ด้วยการกดโฮนะครับ เต้นแบบตุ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 บนะครับ อ่ะ double click อีกนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนเป็น อี ดี เอ็ม นะครับ เพียงแต่ว่าแสงมันไม่ค่อยแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อเฮิร์ตซ์ของมันก็จะไม่ค่อยถี่ ถ้าเราลดความสว่างลง มันจะกระพริบเป็น อี ดี เอ็ม มาก เป็นปาร์ตี้นะครับ โหมดนี้นะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มความสว่างก็จะไม่ค่อยกระพริบเท่าไหร่ double click อีก อันนี้เป็น tactical strobe นะครับ ซึ่งก็จะแรงประมาณหนึ่งนะครับ เราสามารถเพิ่มความถี่ได้ด้วยนะครับ ถี่จัดๆเลย หรือว่าจะลดความถี่ลงนะครับ ก็ได้นะครับ strobe double click อีกก็จะไป lightning storm หรือเป็นโหมดที่จำลองการเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ ลองดูเนาะ คลิกคลิกโหมดนี้นะครับ ไฟจะทำงานอัตโนมัติเป็นแบบสุ่ม random นะครับ คือติดบ้าง ดับบ้าง แรงบ้าง เบาบ้าง ติดติดรัวๆบ้าง หรือว่าเว้นบ้างนะครับ เหมือนไฟเสียไฟช็อตนะครับ คล้ายๆการเกิดฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าร้องในกลางคืนนะมันจะไปของมันเองนะครับ เราสามารถจะเร่งความสว่างได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเพิ่มลดความถี่ในการเกิดนะครับ ใครดู Love and Thunder ใครดู Thor นะครับ ชอบเทพเจ้าแห่งสายฟ้าก็จะเหมือนกันเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับ ซึ่งไฟฉายแบบนี้ Anduril ก็จะจำลองการเกิดปรากฏการณ์นั้นได้เหมือนกันนะครับ ก็ดีอยู่นะครับ ซึ่งโหมด ห้า โหมดเนี่ยนะครับ ทั้งความสว่างและก็โหมดกระพริบ ห้า โหมดนี้จะจดจำล่าสุด ถ้าเราปิดไปแล้วผมกดคลิกคลิกโฮนะครับ จะก็จะเรียกโหมดกระพริบล่าสุดที่ใช้ ถ้าผมปิดที่ Lightning Storm ก็จะเปิดมาที่ Lightning Storm ถ้าผมปิดที่ Tactical Strobe ก็จะเปิดมาที่ Tactical Strobe นะครับ เป็นโหมดที่ซ่อนอยู่ของ Anduril นะครับ แล้วแต่ใครชอบแต่ผมตั้งเป็นบางคนชอบ Tactical ก็เปิด Tactical ทิ้งไว้เลยนะครับ บางคนชอบ Candlelight ก็เปิด Candlelight ผมจะชอบ Candlelight ก็กดคลิกคลิกกลับไปที่ Candlelight นะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างไว้ประมาณนึง แล้วก็กดปิดไป คราวนี้ไฟก็จะจำที่ Candlelight ระดับความสว่างที่เซตไปแล้วนะครับ โหมด หนึ่งใน ห้า นั้นที่ต้องการ ก็เป็นไฟฉาย ยู ไอ Anduril นะครับ ตัวหนึ่งที่สวยนะครับ งานสวยมาก ราคาก็ไม่สูงมาก สองพัน กลางๆ ถึงค่อนไปทางปลายนะครับ แล้วก็แสงพุ่งมากๆนะ พุ่งจัดๆ เพราะใช้ Osram นะครับ แอล อี ดี Osram รุ่นอะไรไม่รู้ รหัสมันยาวๆหน่อยนะครับ ก็พุ่งสะใจเลยนะครับ สวยดีมีระบบชาร์จ ยู เอส บี Type C แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ ส องหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้ด้วยนะครับ ใช้แบตมีวงจรหัวนูนก้อนยาวได้ด้วยนะครับ ทำออกมาได้ดีนะครับ จับกระชับดีมีซองมีอะไรมาเรียบร้อยเลย แต่ว่า ยู ไอ เยอะนิดนึงนะครับ ถ้าใครชินกับ Anduril ยู ไอ ก็ชอบนะครับ ชื่นชอบใช้งานได้ยากไม่ยาก วาง tail stand ได้ด้วยนะครับ ฐานมันแบน แต่ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะเวียนหัวนะ มันเยอะไปหน่อย แต่ก็โอเคนะครับ ผมซื้อมาเพราะว่า body มันสวยดีนะครับ พุ่งบานอะไรเนี้ยไม่ได้สนใจเลยนะครับ ก็เป็น Noctigon K1 นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วติดตามรีวิวผมได้เรื่อยๆนะครับ ทั้งรีวิวอุปกรณ์ outdoor อุปกรณ์ปืน ไฟฉายนะครับ multi tool และอื่นๆนะครับ มีเลี้ยงกระต่ายด้วย มี outdoor มีร้องเพลง มีอะไรอย่างเงี้ย บ้าบอคอแตกนะครับ ก็ดูฟรีอ่ะนะครับ ก็ใครชอบ ใครอยากแนะนำอะไรก็แนะนำมานะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.